ติด perfect เลยไม่ได้ลงมือทำสักที ใครในที่นี้เป็นบ้างคะ เป็นคนที่เวลาทำอะไรเนี่ยต้องให้มันพร้อมก่อนฉันถึงจะลงมือทำ ต้องดูดีต้องสมบูรณ์แบบ และที่สำคัญเนี่ยถ้าใครมาบอกฉันเนี่ยว่าดีแล้วแต่ถ้าเกิดตัวฉันยังไม่เชื่อหรือว่ายังไม่ approve ตัวเองด้วยตัวเองเนี่ยฉันจะไม่ฟังใครทั้งนั้นเพราะว่าแท้จริงฉันฟังตัวฉันเอง เคสนี้นะคะลูกศิษย์ของครูมิวเองค่ะคุณหมอเอมนะคะทันตแพทย์หญิงคนสวยนะคะปรึกษาครูมิวมาค่ะว่าคุณหมอเนี่ยเป็นคนที่ติด perfect ยอมรับเลยนะคะแล้วก็ในช่วงแรกของการออกมาพูดหน้ากล้องเนี่ยคุณหมอทำคลิปแล้วนะคะแต่ว่ายังรู้สึกว่ายังไม่ชอบผลงานตัวเองเท่าไหร่บอกให้ลุยไปก่อนทำไปก่อนแต่ว่าข้างในพอมันยังไม่ยอมรับอะคนที่มันมีความ perfectionist อยู่ในตัวเนี่ย ก็ไม่สามารถจะทำได้จริงๆนะคะเคสนี้เนี่ยครูมิวเนี่ยได้ให้เครื่องมือคุณหมอไปเยอะเลยนะคะว่าเป็นลูกศิษย์ที่ต้องบอกว่าเป็น mentor ส่วนตัวเลยนะคะวันนี้จะเอามาแชร์ให้ทุกคนสามเรื่องนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ครูบอกเลยนะคะผลลัพธ์ที่คุณจะได้คุณเนี่ยจะสามารถลงมือทำทำแบบมีความสุขทำแบบสนุกความสุขในชีวิตมากขึ้นออร่าจะเกิดขึ้นผลลัพธ์ที่ได้ตามมาอีกนะคะจะกลายเป็นว่าลูกค้าจะทักว่าคุณหมอไปทำอะไรมาหรือว่าไปทำอะไรมาคะรู้สึกดูดีมีเสน่ห์จังแบบนี้เลยนะคะเคล็ดลับข้อที่หนึ่ง จงคิดให้น้อยสนุกให้มาก เวลาที่เราค่ะโตขึ้นมามีหัวโขนมีหน้าที่การงานมีภาระหน้าที่โดยเฉพาะเจ้าของกิจการนะคะบางทีก็มีปัญหารุมเร้าเข้ามาเรื่องให้เราต้องคิดอยู่ตลอดเวลาทำให้บางครั้งเนี่ยเราลืมเจ้าความสนุกของชีวิตไป นะตอนเด็กๆเนี่ยเราอ่ะมีความสนุกและเราคิดน้อยนะคะชีวิตเราก็จะเต็มไปด้วยโอ้โหพลังงานแต่พอโตมากลับกันนะเราตัวใหญ่ขึ้นแต่พลังเราบางทีหดลงหดลงนอนไปแต่ละวันทีหลับไปพร้อมปัญหาดังนั้นค่ะจงคิดให้น้อยสนุกให้มากและที่สำคัญนะคะบางครั้งเนี่ยเราควรที่จะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งสังเกตเด็กนะบางทีเขาไม่มีอะว่าจะต้องสมบูรณ์แบบหรือจะต้องติด perfect นะคะ เคสเนี้ยค่ะครูมิวเนี่ย เนื่องจากวันนั้นเรามีการสอนแต่งหน้ากันนะคะแล้วก็หมอเอมเนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์มาไม่ครบ แล้ว ครูเข้าใจเลยคน perfectionist เนี่ยโหถ้าจะแต่งหน้าที่อุปกรณ์ต้องแน่นนะคะเครื่องสำอางต้องแน่นต้องพร้อมครูมิวก็เลยบอกว่าหมอเอมคะไม่ต้องใช้ค่ะแปรงนิ้วเลยค่ะนิ้ว เชื่อไหมคะสำหรับใครบางคนเนี่ยนิ้วอาจจะเป็นอะไรที่แบบก็ก็ใช้นิ้วแต่งหน้านี่คะแต่สำหรับคนสาย perfect นะคะ มันเป็นอะไรที่ช็อกเขามากเพราะเกิดมาเขาเขาทำทุกอย่างบนความพร้อมหมดเลยวันนั้นเป็นวันแรกค่ะที่เขาได้สัมผัสประสบการณ์ของการที่บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีครบทุกอย่างแล้วค่อยลงมือทำวันนั้นคุณหมอได้ประสบการณ์ของการทำไปเลยไม่พร้อมซะหน่อยแต่เชื่อไหมผลลัพธ์หรือ finishing look ของคุณหมอออกมาก็ดูดีดูสวยแถมเราก็ได้ฝึกการแต่งหน้าพร้อมกันไปนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันปรากฏขึ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะก็ทำให้คุณหมอเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเฮ้ย จริงๆแล้วมันมีอีกโลกนึงนะของการที่เราก็ไม่ต้อง perfect มากก็ได้นะ แต่เราก็ทำไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยทำให้มันดีขึ้นในครั้งต่อไปไง ถ้าใครนะคะที่ติด perfect อยู่ ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ค่ะ คุณอาจจะเอาลองใช้กับชีวิตประจำวันก็ได้ เรื่องบางเรื่องที่เออบางครั้งมันไม่ได้ต้องสมบูรณ์แบบอะก็ทำไปก่อนนะคะ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความสมบูรณ์แบบขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ข้อที่สอง จงมีความสุข เรื่องนี้นะคะครูบอกเลยว่าบางครั้งเนี่ยเราอะมัวแต่คิดว่าการที่ทุกอย่าง perfect มันคือความสุข แล้วเราก็ตามหาตามหา แล้วเราก็ยิ่งเครียดยิ่งกดดันตัวเองเหมือนเข็นตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันทำให้เราไม่ได้เจอความสุขสักที ดังนั้นความสุขที่ครูหมายความว่าค่ะ มันคือความสุขที่เรียบง่าย เรียบง่ายในชีวิตประจำวันของคุณ เวลาที่เราทำงานทำธุรกิจเนี่ยค่ะ ครูอยากให้เราทุกคนเนี่ยหาพื้นที่ของความสุข อาจจะเป็นช่วงเวลาช่วงเช้าของวันเนาะ อย่างเช่น คุณอาจจะฟังเพลงเพราะๆของคุณ มีช่วงเวลาคุณพักดื่มกาแฟของคุณ เป็นความสุขง่ายๆที่มันไม่จำเป็นจะต้องประดิษฐ์อะไรขึ้น หรือมีเวลาได้ดูดอกไม้ชมต้นไม้ อะไรที่เป็นความสุขของคุณค่ะ คุณอย่าลืมให้รางวัลอันนี้กับตัวเองด้วย เพราะสิ่งที่มันได้ออกมาคือ คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขทั้งในจอ และนอกจอ มันจะออกมาที่แววตาของคุณ คุณเคยเห็นไหมบางคนแววตาเนี่ยที่ดูมีประกายออร่า ดูแล้วทำไมคนนี้ดูมีความสุขจัง สิ่งเหล่านี้เป็นของที่อยู่ข้างในนะคะ แล้วครูบอกเลยว่าเป็นอาวุธลับของนักพูด ที่เวลาเขาสื่อสารออกมาในกล้องแล้วเนี่ย ดวงตาเขาสื่อสาร แม้ไม่ยิ้ม แต่ว่าเหมือนหน้าคนนี้มีความสุขที่ฉาบหน้าอยู่ตลอดเวลา และนี่คือสิ่งที่หมอเอมได้ไปเต็มๆค่ะ ลูกค้าหรือคนที่พบเจอเขาเนี่ยสัมผัสเรื่องนี้ได้เลย แล้วคุณหมอก็ confirm เรื่องนี้เลยนะคะว่าคุณหมอกลายเป็นคนที่ขณะทำงานติดกันสี่วัน ถ้าเมื่อก่อนนะไม่ได้เลย แต่ตอนนี้กลายเป็นมีความสุข แล้วมันก็เอ่อล้นออกมา มีความสุขทั้งเวลาอยู่ในกล้อง และก็มีความสุขทั้งอยู่นอกกล้องนะคะ ข้อที่สามคือการปรับลุคคุณค่ะ ทีนี้แหละเราต้องปรับลุคภายนอกของเราแล้ว เคสของคุณหมอเนี่ยนะคะคุณมิวปรับลุคให้แล้วก็มีเรื่องของการแต่งหน้า พอคุณหมอแต่งหน้าขึ้นมานะคะ ภาพที่เราเห็นในกระจกเนี่ย ตอนนั้นล่ะค่ะจะเป็นจุดที่เราเกิดการ confirm ตัวเราและ คน perfectionist เนี่ยเขาต้องการหลักฐาน ถ้าจะให้ฉันบอกว่าฉันดูดีมั่นใจ ฉันก็ต้องดูดีมั่นใจจริงๆ ไม่ใช่อยู่ดีมาหลับตามโน ทีนี้พอคุณหมอเขาเห็นหน้าตัวเองในกระจกทีนี้แหละเขาเกิดความมั่นใจนะคะ จากนั้นก็เป็น step ของการที่คุณมิวช่วยในเรื่องของการร้อยเรียงเรื่องพูดนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอสามอย่างมันมารวมกันค่ะทุกคนในช่วงเริ่มต้นสำหรับใครที่ติด perfect จริงๆนะคะ อันที่หนึ่งเนี่ยจงกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง และข้อที่สองหาความสุขของตัวเองระหว่างวันค่ะ ออร่ามันจะพุ่งออกมาจากดวงตาของคุณ และข้อที่สามก็คือปรับลุคของเรานะคะ สุดท้ายนี้เลยมันก็จะเกิดภาพที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะเกิดความมั่นใจจากการที่คุณ confirm ตัวเอง และมันจะเป็นความมั่นใจที่ดูดีมีออร่าจากภายใน สู่ภายนอก แล้วคุณจะกลับมารักตัวเองอีกครั้ง เกิดการลงมือทำแบบชนิดที่หยุดไม่ได้เลยค่ะ ได้รักและส่งพลังนะคะ ครูมิวพาริน